สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอาเลขล่างของเราที่สูตรเก่าที่ยังเข้าอยู่เอามานำเสนอให้มันแล้วแล้วไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาลงตัวที่จับคู่กันนะคะ หรือว่าเด่นล่างกันนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนึงค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ หากว่าท่านผู้ชมบางท่านก็ถ้าจำแต่สีก็ จำไม่ได้หรอกค่ะ นะ เป็นประมาณนี้มา เอา เลขหน้า เลขหน้าก็จะเป็น หกสองห้านะคะ หกสองห้าแล้วมาบวก มาบวก สามสามไอ้สามสี่สี่อย่างนี้นะคะ สามสี่สี่ แล้วก็นี่ก็เป็นห้านะคะนี่ก็เป็นศูนย์นี่เป็นเก้าค่ะ บวกกันเสร็จแล้วก็ได้ อย่างนี้เนาะ เอาอย่างนี้มามาลงตรงนี้ก่อน ก็เป็นสี่ค่ะท่านผู้ชม อ่าเราเราไม่ได้ติ๊กตัวนี้เราติ๊กตัวนี้ก่อน ลืม ลืมเขียนตัวที่ออกนี้นะคะเข้าที่หลักสิบค่ะ ความจริงเขาก็เคยเป็นไอ้เลข ตัวหลักสิบนะคะแต่งวดที่แล้วเขาไปหลักหน่วยนะคะงวดนี้ก็กลับมาที่เก่านะ กลับมาที่เดิมนะ มาดูงวดต่อไปนี้นะคะ งวดต่อไปนี้นี่ก็บวกกันเป็นสี่นะคะเอาสี่มาวาง สี่ สี่แล้วก็ห้านะคะ สี่ห้าเก้าค่ะ ท่านผู้ชมคิดว่า สูตรนี้ยังเดินต่อหรือเปล่านะถ้าว่าไม่สนใจก็มองผ่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้ เป็นสูตรนี้นะคะท่านผู้ชมที่เคยเข้าสูตรนี้แบบยังเก่าแก่เลยนะคะ สูตรนี้แบบนานมากแล้วนะคะสูตรนี้อ่ะ ดูดูดู ดูนะคะ ที่มันหมดกระดาษแล้วก็พี่ช้างก็ หันมาเขียนด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคำนวณดู งวดนี้เขาออก ออกเก้าเก้าหนึ่ง นี่ก็มาหลักสิบ เหมือนที่เขียนไว้นะคะ หลักสิบเหมือนเดิมนะ เขาก็ยัง เขาเคยหลุดไปหลักหน่วยสักสองงวดเองนะคะที่เหลือก็เดินดีมากนะคะท่านผู้ชม มาเรามาดูกันต่อสูตรนี้ เป็นอะไรนะ เอ่อสอง ห้าหนึ่งนะคะ สองห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์ เก้าเจ็ดอย่างนี้นะคะ อ่าเป็นเลขสองนี้ค่ะ สอง สามเจ็ด อ่า ท่านผู้ชมคิดว่าหลักสิบล่างของเรานี่น่าจะมีอยู่ในนี้นะคะน่าจะมีอยู่ในนี้นะคะไม่สิบก็ล่างอ่ะไม่สิบก็หน่วยละค่ะพี่ช้างคิดว่าน่าจะมีอยู่ในสูตรนี้นี้นะคะ อ่า นี่คือสูตรพิเศษของเราพิเศษที่สุดนะคะสูตรนี้ มีหลายท่านหลายคนได้ เงินกับสูตรนี้เยอะแยะมากมายนะคะ มา สูตรต่อไปนะ สูตรต่อไป สูตรอันนี้ก็เป็นเป็นหลักหน่วยนะคะแต่งวดนี้เขามาหลักสิบนะท่านผู้ชม นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบนี้นะสองสูตรเนี่ยยาวนานมากนะคะมานานมากๆนะคะสองสูตรนี้นะสองสูตรนี้เขาใกล้เคียงกันนะไปหลักหน่วยอีกหนึ่งรอบสองรอบไปหลักสิบหนึ่งรอบสองรอบก็กลับมาเป็นหลักหน่วยนะคะ มาเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้หาว่าท่านยังจำได้นะคะคนเก่าก็น่าจะจำได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ สองสูตรเนี่ยเป็นสูตรที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะมา อันนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งอ่า เข้าที่ เข้าที่หลักสิบนะ งวดต่อไปท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะมาหลักหน่วยไหมเราลองมาดูค่ะเพราะว่าเขาเป็นสูตรหลักหน่วยนะคะ สองห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งแล้วก็ ศูนย์เก้าเจ็ดนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดห้าห้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็บวกเจ็ดนะคะก็เป็นแปดนะคะท่านผู้ชม นี่จะเป็นลงท้ายเลขแปดนะเอาแปดมาวาง แปดเก้านะคะแปดเก้าศูนย์ อืม เขาจะมาหลักหน่วยไหมนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นะคะว่าเขายังเดินต่อเดินดีก็ไอชนกันมากที่สุดก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะท่านผู้ชมนะพี่ช้างก็เต็มไว้เต็มพร้อมไว้แล้วนะคะเต็มพร้อมไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วแต่ก็เพียงแต่ว่าเอาสูตรเก่าๆนี้มาให้มาให้ท่านผู้ชมได้ อ่า ได้ชมกันนะคะพอดีบางท่านก็ยังรอคอยสูตรเก่าอยู่นะคะ ประมาณนี้อ่ะสูตรนี้ก็เรามาดูอีกสูตรนะคะ เป็นสูตรนี้ก็จะเป็นเขาเคยเป็นหลักหน่วยนะเขาเคยเป็นหลักหน่วยแต่ก็มาหลักสิบสองรอบแล้วสองงวดแล้วนะส่วนงวดนี้เราก็มาเขียนสักนิดหนึ่ง งวดนี้เขามา เขามาหลักหน่วยกลับมาหลักหน่วยแล้วนะ อ่ะเรามาบวกดู ก็เป็นศูนย์เป็นเก้าเป็นเจ็ดอ่ะ บวกสองนะคะ สองก็เป็นสองค่ะ สองสามสี่ เฮ้ย เดี๋ยวกันนะ อันนี้ต้องเป็นบวกสองแต้มอันนี้ต้องเป็นหกค่ะ ขอโทษขออภัย สองสามเฮ้ยขอโทษขออภัยท่านผู้ชมเป็นแบบนี้นะคะ เขาต้องข้ามเอ่อบวกเป็นสองแต้มสองแต้มแบบแบบนี้นะคะหลักหน่วยนะอืมก็ยังน่าสนใจอยู่ตัวนี้กับตัวนี้นะคะท่านผู้ชม อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะที่เขาเข้านะสูตรนี้นะสูตรนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สูตรนี้ที่งวดที่แล้วเขาเข้าสองตัวเลยนะคะ งวดในงวดก่อนหน้านั้นอะเข้าสองตัวเลยนะคะไม่ใช่งวดที่แล้วนะ มาสองตัวนะคะ ในที่สุดก็ตัวนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมนะ นะคะกลับมาหลักสิบ กลับมาหลักสิบเช่นกันนะ อืม เป็นแบบนี้นะ บางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าแถวล่างบวกไม่ถูกทั้งๆที่บวกถูกอยู่บอกว่าบวกไม่ถูกท่านไปดูยังไงไม่รู้นะ บางทีก็ขี้เกียจตอบแล้วนะ ขี้เกียจตอบ บางทีถ้ามันถูกพี่ช้างก็จะไม่ตอบนะบอกไว้ก่อนนะ อ่ะ เข้าตัวหลักสิบนี้นะคะเรามาดูงวดนี้กันค่ะงวดนี้กัน โอ้คลิปนี้คุ้มเลยนะคะมีหลายสูตรพร้อมกันในคลิปเดียวกันนะคะ อ่าเขาบวกแบบนี้นะเรามาดูสักนิดเขาบวกแบบนี้ นี่จะเป็นอะไรเลขหก เขาบวก เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ นี่จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมรางวัลที่หนึ่งนะตั้งแต่เขาออกตั้งแต่ออกสี่ห้าสามนะคะ อ่า หลักสิบหนึ่งครั้งนะคะ หลักสิบ อ่าเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเขาบวกกันแบบนี้ บวกแบบนี้นะคะนี่บวกกันสองครั้งนะบวกสองครั้งนะหลักหน่วย แล้วก็ เพิ่มหนึ่งแต้มเพิ่มสี่แต้มเพิ่มสองแต้มอย่างนี้นะคะ อ่า มีประมาณนี้นะสูตรอื่นๆก็ยังมีเข้าเยอะแยะอยู่ช้างก็จะรีบลงอ่ารัวๆแล้วนะคะท่านผู้ชม อ่า เพราะว่าแต่ตอนที่มันใกล้ๆอยู่นั้นท่านใดก็ยังขี้เกียจดูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพี่ช้างจะลงลงรัวๆแล้วนะ หลักหน่วยล่างหลักสิบล่างเด่นล่างนี่จะลงเสร็จแล้วจะจับคู่ให้ท่านผู้ชมตัวที่เด่นกับไม่เด่นแล้วเอาเอาหลายๆสูตรมาจับคู่กันเอามาจับเหมือนที่เราจับสามตัวบนอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชม เอามาเทียบชนทั้งหมดว่าเด่นกี่ตัวอย่างนี้แล้วก็มาจับคู่บ้างแล้วก็เอาตัวเด่นมาวางบ้างอย่างเงี้ยค่ะอ่ะก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะเดี๋ยวมาติดตามกันเด่นล่างอีกสักสูตรสองสูตรนะคะสวัสดีค่ะ